สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาละวันนี้เรามาเช็คพลังงานกันเช่นเดิมค่ะ ว่าพลังงานของพวกเราจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แม่ได้เลยนะ ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ หากใครอยากเรียนดูดวงส่วนเอ่ออยากเรียนดูดวงกับแม่นะคะ เพื่อที่จะดูดวงตัวเองหรือว่าเช็คดวงตัวเองเวลาทำงานทำธุรกิจหรือว่าการเงินนะคะ ได้หมดเลยนะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เช่นเดียวกันนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวแม่กรีดไพ่ก่อนนะ หรือใครอยากจะทำเป็นอาชีพก็ได้เลยนะคะ กดลิงก์ทักมาเลย โอเค เรามาเช็คพลังงานกันค่ะวันนี้ วันนี้อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะ เบลอๆ Four Pentacles ค่ะ The Empress Nine of Cups ว้าว Seven of Wands Six of Pentacles เอาล่ะ ตอนนี้นะคุณค่อนข้างที่จะเก็บกดหรือเก็บความรู้สึกของคุณนะคะ อ่า มันอาจจะมีอะไรมีปัญหาอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณไม่สามารถบอกใครได้หรือ ไม่อยากจะบอกใครนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะ ถ้าใครห่างหายจากการทำบุญทำทานนะ อืม ช่วงนี้แม่หมอขอนะ ขอให้แบบทำบ้างนะ แต่ว่าไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองนะคะ ทำบ้างแล้วก็เอ่ออุทิศกุศลให้กับตัวคุณเองนะคะ แล้วก็เทพธิดาที่ปกปักรักษาตัวคุณนะคะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ถ้าใครไม่มี บทกรวดน้ำที่ถูกต้องทักถามแม่ได้นะ เดี๋ยวแม่ส่งให้ค่ะ แล้วก็ขอขมาเทวดาสักนิดหนึ่งนะคะ ทำทุกวันได้ยิ่งดีนะ The Empress ค่ะ The Empress เนี่ยขึ้นมามันคือความสมบูรณ์ คือความพูนสุขความสมบูรณ์ ไม่ว่าคุณจะมองในเรื่องการงานการเงินหรือความรักนะคะ มันกำลังจะสมบูรณ์เร็วๆนี้นะคะ ยินดีด้วยนะ The Empress ขึ้นมา Nine of Cups ค่ะ อ่า การงานการการงานการเงินของคุณนะคะ จะมั่นคงขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเก้า เอ่อ เก้าถ้วยขึ้นมาเนี่ย แม่หมอมองว่า ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการต้องต้องใช้คำพูด นะ ต้องใช้คำพูดในการเจรจาในการพบลูกค้าหรือว่าใช้คำพูดในการได้เงินมา เงินกำลังมาค่ะนะ ดวงพ่อค้ากำลังขึ้น ดวงแม่ขายกำลังขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใครที่ทำเกี่ยวกับค้าขายแน่นอนค่ะกำลังรุ่งนะคะ ยินดีด้วยนะ ถึงอุปสรรคมันจะมากมายสักเท่าไหร่นะคะ ที่จะต้องฝ่าฟันคู่แข่งมากมายแค่ไหนนะคะ อุปสรรคมันเข้ามาเยอะมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะ คุณจะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ การที่คุณลงลงมือลงแรงไปมันคุ้มมันคุ้มค่ากับที่คุณลงแรงไปนะคะ คู่ควรกับที่คุณได้รับ คุณเป็นคนจิตใจดีค่ะ คุณเป็นคนที่เป็นคนที่อบอ้อมอารีขี้สงสารนะคะ สิ่งเนี้ยมันจะหนุนนำคุณนะคะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ และก็ได้พบกับสิ่งที่ดีๆ แต่อย่าลืมนะคะไพ่ขึ้นมานะคะ อย่าลืมทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับ แล้วก็ตัวคุณเอง แล้วก็เทพยดาที่ปกปักรักษาคุณด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มบารมีของคุณ เพื่อเพิ่มพลังงานของคุณนะคะ อย่าลืมนะ แต่ก็อย่าให้แบบเบียดเบียนเอ่อ ตัวเองก็แล้วกัน เอาตามที่แบบกำลังทรัพย์ที่เรามี ที่เราแบบทำแล้วเราไม่เดือดร้อนนะคะ เอาละโดยรวมแล้วนะคะ ไพ่ทั้งหมด ห้า ใบที่ขึ้นมานะคะ ดีมากๆนะคะ พลังงานวันนี้แม่หมอปลื้ม เอาจริงๆ ถึงยิ้มไม่หุบแบบนี้นะคะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ห้า ใบนี้ เอาละพลังงานดีๆแบบนี้นะคะ แม่หมอก็อยากจะให้น้อมรับกลับไปนะคะ หากพลังงานที่คุณคุณมองแล้วมันไม่ดี ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ ไม่ต้องน้อมรับ แล้วก็ไม่ต้องดราม่ากัน ก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยค่ะ พี่ไพ่ เขามีอาถรรพ์ค่ะ นะ เขาจะดึงดูดคนที่มีพลังงานตรงกันเข้ามานะคะ ซึ่งแม่หมอก็มองว่าใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาเห็นมาเห็นคลิปคลิปนี้ นั่นคือพลังงานของคุณ แม่หมอก็น้อมรับพลังงานนี้ด้วยเช่นกัน นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนอ้ออย่าลืม กดลิงก์ ที่หน้าโปรไฟล์ ถ้าอยากดูดวงกับแม่อยากเรียนดูดวงกับแม่นะคะ ดูเป็นอาชีพก็ได้ ดูเป็นงานอดิเรกก็ได้นะคะทักหาแอดมินสอบถามข้อมูลได้เลย กดลิงก์กดแชร์กด เอ่อ กดไลค์กดแชร์นะ กดห้าปุ่มด้านข้างทั้งหมดเนี่ยให้แม่นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้แม่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่ในในการทำ คลิปดีๆต่อไปนะคะ เบลอจริงวันนี้คือแบบลิ้นพันมากเบลอจริงนะ มันมีอาการป่วยๆอยู่ด้วยแหละเออเพราะว่าเออกระเพาะอักเสบ มันเรียกว่าอะไรไม่ได้ทานข้าวตรงเวลานะคะอืมมันมีอาการมาสองวันละ มันก็เลยหน่วงๆนิดนึงนะคะ เอาละ สำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอขอลาไปก่อน เดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่าคลิปหน้าจะเป็น topic อะไร สำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะรักนะ บ๊ายบายจ้า